หลวงปู่ภู่เสกตะกรุดเพ่งมองฟ้าย่อตัวเล็กเท่ารูกุญแจ หากกล่าวถึงหลวงปู่ภู่วัดอินทร์มีศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่เล่าให้ฟังว่าจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ไม่ต้องไปทำงาน จึงรีบออกจากบ้านไปวัดอินทร์เพื่อปรนนิบัติหลวงปู่แต่เช้า เมื่อไปถึงหลวงปู่ฉันจังหันเช้าเสร็จแล้ว เห็นท่านครองผ้าสังฆาติมีผ้ารัดอกอย่างเรียบร้อยจึงถามท่านว่าหลวงปู่เดินไม่ค่อยไหววันนี้มีงานอะไรทางวัดหรือครับ จึงครองผ้าอย่างนั้น ท่านตอบว่าอ้ายกูรักมึงกูจะไปโบสถ์ไปทำของสำคัญให้มึง กูรู้ว่าถ้ากูตายมึงจะไม่ได้และใครก็ทำไม่ได้เหมือนกูเอ้ามาประคองกูคนละข้างกับอ้ายยิ่งหมอนวดประจำกูจะไปโบสถ์ท่านผู้นั้นจึงเข้าประคองท่านเดินไปโบสถ์พอถึงหน้าโบสถ์ห่างประมาณ 4-5 วาท่านก็หยุดและพูดว่ามึงปล่อยกูได้แล้วกูยืนได้มึงไม่ต้องจับรอบๆโบสถ์หญ้าขึ้นรกทั้งนั้นคนเรานี่บัดซบจริงขี้เกียจก็เท่านั้นไอ้พวกเด็กวัดมึงสองคนนี่แหละดีแล้วไปช่วยกันถอนหญ้าศิษย์ผู้นั้นพร้อมกับนายยิ่งกลัวท่านดุก็ค่อยๆปล่อยมือที่ประคองท่านแล้วรีบไปถอนหญ้าตามคำสั่งก้มหน้าก้มตาถอนจนเกลี้ยงเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มายังที่ได้ปล่อยท่านไว้แต่ต้องตกใจอย่างมากเพราะไม่ปรากฏว่าหลวงปู่ยืนอยู่ที่เดิม ทั้งสองคนแยกกันค้นหารอบบริเวณโบสถ์พร้อมกับตะโกนเรียกท่านเกรงว่าท่านจะเป็นลมหรือไปล้มอยู่ณที่ใดเที่ยวหาจนอ่อนใจก็ไม่พบจึงมานั่งอยู่หน้าโบสถ์ครู่หนึ่งได้ยินเสียงประตูโบสถ์ซึ่งใส่กุญแจลั่นเหมือนมีคนดึงบานประตูจึงตะโกนถามได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงหลวงปู่ตอบว่ากูอยู่นี่ไงล่ะอ้ายโง่เมื่อได้ยินเสียงหลวงปู่ทั้งสองคนจึงไขกุญแจเข้าไปเห็นหลวงปู่นั่งอยู่จึงถามว่าลูกกุญแจไขกุญแจโบสถ์อยู่ที่ผมนี่ทำไมหลวงปู่เข้าโบสถ์ได้ล่ะครับท่านหัวเราะแล้วเอามือชี้ที่รูดานโบสถ์ซึ่งมีขนาดเท่าหัวแม่มือแล้วพูดว่าอ้ายโง่มึงมันโง่กูเข้าทางนี้อ้ายโง่เมื่อท่านพูดแล้วก็นิ่งไม่พูดอะไรอีกนอกจากค่อยกระเถิบออกมาจากภายในโบสถ์ออกมานั่งที่ชานหน้าโบสถ์ศิษย์ทั้งสองประหลาดใจมากที่หลวงปู่เข้าไปในโบสถ์ได้โดยประตูโบสถ์ไม่ลั่นกุญแจแม้จะเขี่ยกลอนทางรูด้านในก็ไม่อาจเข้าไปได้เพราะยังมีกุญแจดอกใหญ่อีกดอกหนึ่งใส่อยู่ หน้าต่างก็ลั่นดานทุกบานถึงแม้จะมีหน้าต่างเปิดอยู่หลวงปู่ก็ไม่อาจปีนเข้าทางหน้าต่างได้เพราะหน้าต่างสูงเพียงแต่หลวงปู่เดินไปไหนมาไหนก็ต้องมีคนประคองสองข้างอยู่แล้วเมื่อหลวงปู่กระเถิบออกมาที่ชานหน้าโบสถ์แล้วท่านก็หยิบแผ่นเงินที่จะทำตะกรุดออกมาวางบนกลักบุหรี่ทองเหลืองสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ท่านถือมาด้วยแล้วท่านมองดูฟ้าเพ่งอยู่นานเมื่อเมฆลอยมาบรรจบกันครั้งหนึ่งท่านก็ลงอักขระตัวหนึ่งทำอย่างนี้อยู่หลายชั่วโมงจึงหยุดแล้วเอาตะปูหลวงปู่ไม่ใช้เหล็กจานแต่ใช้ตะปูขนาด4 นิ้วจานตัวที่ลงนั้นวางกดลงบนแผ่นเงินบริกรรมแล้วจึงม้วนตะกรุดแล้วหันหน้าสู่พระประธานในโบสถ์ยกมือขึ้นขึ้นลงลง3 ครั้งแล้วหันมาทางศิษย์พูดว่าเอ้ามาเอาพุทธสิทธิธรรมสิทธิสังฆสิทธิประสิทธิเมเอาติดตัวไว้ให้ดี ทำลำบากของสูงของสำคัญจริง กูไม่รักไม่สงสารมึงกูไม่ถ่อร่างมาทำให้มึงให้ป่วยการ แล้วอย่าติดเก้งจนเมียมึงมาด่ากูถึงวัดก็แล้วกัน ไอ้สัตว์ตากรรม หลวงปู่ชอบด่าว่าไอ้สัตว์ตากรรมกับคำว่าไอ้โง่จนติดปาก